การที่เราทำขึ้นมาเราต้องการอนุรักษ์อาหารถิ่นไว้อย่างเช่นไก่มะละกอต้มมะละกอที่ทำอยู่เนี่ยมันกำลังจะเลือนหายไปจากชุมชนแล้วเราก็เก็บขึ้นมาหยิบขึ้นมาชูเพื่อให้เขาได้รู้จักว่าชุมชนเรามันมีอาหารแบบนี้แบบนี้แบบนี้อย่างนี้แล้วก็อนุรักษ์ไว้คือถ้ามาในจันทบุรีแล้วมาเนี่ยมีร้านเดียวคือที่นี่
หลังจากที่เราเดินชิมขนมที่ชุมชนขนมแปลกแล้วได้เวลาที่เราจะต้องไปลองท้องอาหารถิ่นเขาบอกว่าเป็นอาหารท้องถิ่นที่ขึ้นชื่อมากๆเดี๋ยวเราไปพบพี่รุ่งที่ครัวบัวขาวกันจากชุมชนขนมแปลกเนี่ยเดินมาได้350 เมตร พี่รุ่งแนะนำหนูดีกว่า
เป็ดกะลามีเป็ดลูกกล้วยมีเป็ดมะละกอคือถ้าเป็น signature เลยก็คือแกงเป็ดกะลาจะเอาสูตรดั้งเดิมก็คือแกงเป็ดใส่ลูกกล้วยไก่ต้มมะละกอเป็นเมนูดั้งเดิมของที่นี่แล้วก็จะมีพวกยำมันจะมียำเนื้อปูกับพริกอ่อนย่างเป็นเนื้อปูแกะสุกแกะวันต่อวันเป็นยำรสดั้งเดิมซึ่งเราตำใหม่แล้วก็ยำสดตลอด
โอเคมีอะไรบ้างนะ3อย่าง
ไอ้แกงเป็ดกะลาไก่ต้มมะละกอแล้วก็ยำพริกอ่อนเนื้อปู3อย่างอันนี้แกงเป็ดกะลานะครับเดี๋ยวเตรียมของไว้ด้วยนะของที่ร้านนี่ถ้ามาแล้วถ้ามาช้าของหมดอันไหนหมดก็คือไม่ได้กินแล้วคือหมดหมดแล้วหมดเลยเราซื้อของวันต่อวันไม่มีของซื้อเซฟไว้ขาย 2-3 วันแล้วซื้อใหม่อาหารทุกอย่างผมส่วนมากจะปรุงเองก็มีเป็นของทอดของอะไรก็จะให้ลูกและหลานทำเพราะคนในร้านส่วนใหญ่จะเป็นลูกและหลานทั้งนั้นเลย ไก่ต้มมะละกอเราใช้ไก่บ้านใช้เนื้อล้วนเลี้ยวเป็นสมุนไพรพื้นบ้านของจังหวัดจันทบุรีซึ่งใช้ในส่วนผสมตรงนี้เลี้ยวใช้รักษาโรคในเรื่องของหืดหอบอะไรพวกนี้ด้วยตัวนี้เรียกเลี้ยวที่เราจะต้องใส่ตัวนี้มีความหอมแต่ส่วนใหญ่มันเป็นอาหารถิ่นของตำบลเราจริงๆชาวบ้านเขาไม่รู้จักคนมาทานไม่รู้จักลูกค้าไม่รู้จักก็ไม่ทานจนเปิดร้านมาได้ประมาณเกือบ2 ปีมั้งลูกค้าถึงทานแล้วก็เริ่มรู้จักจนทุกวันนี้ก็สั่งกับทุกโต๊ะเหมือนกัน รสมือของเราคือสำคัญแล้วก็บวกกับใจที่เราใส่ใจในเรื่องของอาหารนี่แหละแค่นี้มันก็อร่อยแล้วไม่ต้องไปเครื่องปรุงอะไรมากมายบางครั้งเราทำอาหารเราก็ต้องคิดสร้างสรรค์ขึ้นมาเองบ้างคือเราใช้วัตถุดิบโบราณวัตถุดิบสดๆบ้านเราแหละแต่เราคิดค้นเมนูขึ้นมาใหม่หมูชะมวงเนี่ยเป็นเมนูพื้นบ้านของจังหวัดจันทบุรีแต่พอเราเอามาทำหมูชะมวงแล้วปุ๊บลูกค้ามาอยากกินผัดไทยผมก็บอกที่ร้านไม่ได้มีผัดไทยแต่ผมทำให้ได้คือเส้นจันทร์ผัดหมูชะมวงเขาก็บอกงั้นลองเอามาทำทานดูสิผมก็ทำให้ค้าทานเสร็จลูกค้าบอกเอาขึ้นเมนูเลยเมื่อก่อนทำกันแค่2คนไม่มีลูกมือนะเราเป็นคนออกไปแนะนำเองก็ฟังเรานะเขาบอกไม่เอาไม่รู้จักจนมีลูกค้าบางโต๊ะที่เขาบอกอ่ะลองดูลองดูนั่นแหละมันก็เกิดจากคนที่ลองอาหารเรานี่แหละแล้วก็มีน้องนี่แหละเขาเป็นลูกค้าของที่ร้านทานแล้วก็เกิดความสนใจเพราะว่าน้องเขาเป็นเด็กที่จันทบุรีนี่เรียนจบทำงานเสร็จเก็บตังค์เรียบร้อยเบื่อแล้วกลับมาอยู่บ้านมาหาลุงลุงมาขอเรียนทำอาหารหน่อยนะอยากได้ ความรู้เรื่องอาหารถิ่นบอกมาเลยมาอยู่นี่แหละว่างก็มาเขาก็เลยมาทำอยู่ประมาณเกือบเดือนแล้วขับรถไปกลับวันละ60 โลตอนนี้ก็เริ่มทำเป็นหลายอย่างแล้วให้มาเริ่มเรียนรู้ก่อนในเรื่องของการเตรียมวัตถุดิบจัดเตรียมอะไรแล้วทีนี้ก็เริ่มให้ปรุงแล้วเขาเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้คนรู้จักร้านมากขึ้นหลังจากเขามาทานอาหารเขาเอาไปลงทวิตเตอร์คนดู 30,000 นั่นแหละจากเขาวันนั้นคนหนึ่งรู้จักครัวบัวขาว
น้องต้นวันแรกที่เข้ามาทานที่นี่อะไรที่ทำให้น้องเข้ามาทานครัวบัวขาวคะ
จริงๆแล้วผมเป็นคนสนใจ เรื่องอาหารก็คือเมื่อก่อนก็เป็นนักชิมเลยครับตระเวนกินไม่ว่าเวลาไปต่างจังหวัดที่ไหนอะไรเงี้ยครับด้วยความที่ถึงจะอยู่จันทร์แต่ว่าก็ใช้ชีวิตอยู่ที่กรุงเทพมาโดยตลอดเลยครับแล้วพอรู้ว่าจริงๆแล้วจันทร์แบบมีอาหารถิ่นที่มากกว่าที่เรารู้จักก็เลยอยากมาลองทานไอ้ความที่มันแบบแตกต่างจริงๆความเป็นถิ่นในเรื่องของชุมชนในบริเวณนั้นจริงๆเนี่ยรสชาติมันเป็นยังไงด้วยความที่พอผมสนใจแล้วก็รู้สึกว่าแบบพอมันขึ้นชื่อว่าอาหารถิ่นอะไรเงี้ยแล้วเราก็มีความเข้าใจว่าสิ่งพวกนี้มันไม่ได้ถูกเป็นที่พูดถึงในระยะกว้างแล้วก็รู้สึกว่าวันหนึ่งอะถ้ามันไม่ได้มีคนรุ่นใหม่ๆเข้ามารู้ขั้นตอนวัตถุดิบมันเป็นยังไงอะมันก็จะอาจหายไปกับ generation เก่าด้วยความที่เมื่อก่อนอย่างที่ลุงลุงพูดไว้ครับว่ามันทำและใช้เวลานานบางทีเวลาผมมาทำผมก็ชอบแค่เข้ามาแซวว่าแบบว่าโอ้ถ้าเกิดแบบอย่างเงี้ยผมมาช่วยทำเลยไหมจะได้เร็วขึ้นจะได้กินของที่ตัวเองสั่งเยอะๆได้อะไรเงี้ยเขาก็ให้โอกาสได้ลองเข้ามาช่วยทำดูครับ
โหเนี่ยหน้าถนนนี่รถจอดเต็มไปหมดแล้ว
ใช่ครับจริงๆเวลาตอนที่กลับเข้ามาแล้วก็เจอร้านที่ขยายใหญ่ขึ้นเลยครับส่วนตัวเองก็ตกใจเหมือนกันว่าแบบว่าระยะเวลาแค่แบบปี2ปีที่แบบผ่านไปแป๊บๆเลยครับมันเห็นแบบร้านขยายใหญ่กว่าที่ครั้งแรกที่เราเคยมากินแบบเยอะขึ้นเลย